กุมบาลาลากุมบาลาลากุมบาลาลาเจสมา
เชื่อว่าเชื่อเชื่อว่าเชื่อว่าเชื่อว่า
สวัสดีครับ ผมว่า ชื่อใต้นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นระบอกกันนะครับเจอ มา
อ้าวไอ้เหี้ย
เราเรามันมีให้โหวตด้วยเหรอเล่นอะไรเดียว
เฮ้ยโหวต normal กับ hard เอา hard ไหม
ปกติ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 
ใครโหวตยากไว้สัตว์
ปกติ
โหวตไว้เหี้ย
หลบหนีได้เอ้ามีมีมีชีวิตด้วยเหรอ
มีชีวิตด้วยองค์ไปตายเหรออุ้ย
ใช่มีชีวิตด้วย อะไรอ่ะ เอส เค
เปิดเสียงกลางดีกว่า
สวัสดีครับ อยู่กับ
อะไร
คำ
เกม
อ่ะคำเตือนมี
เตือนนี้เนื้อหาในคลิปนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับผู้คนบางคน
บางคน
เกมผี ดอท ไอ โอ
อุ้ย
โอเค
บุคคลที่หนึ่งเอาไม่ใช่เนื้อเรื่อง
อุ้ย อะไรอ่ะ
อุ้ย เอ พี เอส เหรอ
อี สิบเจ็ด
หรืออะไร
สิบเจ็ดเป็นยี่สิบแปดกับยี่สิบแปด
เดา
เอ พี เอส เหรอ
อุ้ยอุ้ย
นี่คนเดาถูกด้วยเดาถูก
โดนช็อตโดนช็อตโดนช็อต
เขาโดนคนนู้นไม่หันหน้าไปเจอผี
เพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเขาดิสมาดิ
สวัสดีค่ะไปนึงเปิดแอร์ก่อนไปหนึ่งนะ
โอ้
หนึ่ง สอง
อุ้ย
สามบท
ต่ำ
โอ้ยจ้าพี่มาแล้ว ครับ
ให้เพื่อนมันเข้าดิสดิ
คุณเกิดอะไรขึ้นเอ้ากวาดคลิปอยู่ไอ้เหี้ย
ให้เพื่อนมันเข้าดิสมาดิ
ข้าว
คือเกิดอะไรขึ้น อุ้ย เอ พี เอส
อุ้ย
เอ พีเอส
เช้าดีมา
ใครไม่จ่ายค่าไฟหรือเปล่าใครปิดเปิดไฟ
เปิดเปิดไฟ
เออปิดเปิดไฟทำไมเขาลอง
ขอร้อง
บางหาแม่มึงอะ
เออเปิดเลย
เฮ้ยกุญแจ กุญแจกุญแจ ไป
โคตรเออัดเลยเหี้ย
ใครไม่ปิด
อุ้ยกุญแจ
เก็บดิ
ถ้ามึงเอาเพื่อนมึงมาดิ
ทำไมพี่หวีนี่
เอามาคุยอ่ะ
คือกูไม่ว่าง
ตื้อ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 
เปิดไฟไม่ได้เหรอพี่โฟ
ตื้อตื้อน้อยดีดีไปได้สำรวจก่อนดิ
ไอ้กุญแจเอาไม่ใช่เอาไฟเอากุญแจถูกแล้ว
อะไรกด E ได้กดหมดอะ
R E R อุ้ย
อะไรอ่ะมีอะไรอ่ะเขียนอยู่ห้าอะไรขีดสี่อ่ะ ข้างบนนี้แล้วก็มีกุญแจอยู่
อะไรสิ
ไม่รู้เหมือนกันเรามาดูเองนะ
ทีวีเปิดได้ด้วยอ่ะ
โอ้ย บักใครเอา
พี่โฟ เอ้ยบราชิก
แก
เอ้า
หาแม่มึงกูมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจโนต
ฮะ
มองไม่เห็นกูมองไม่เห็นกูมองไม่
ปิดไฟว่า
อย่าเข้าประตูทำไมจะเข้าไอ้เหี้ยเข้าเรียสประตูอ่ะ
เปิดไม่ได้
รีโหลด
ใครปิดไฟวะ
ปื้ม
ตลกก็คือคือกูตลกนะว่าเปิดไฟอะคือ
มึงเปิดอยู่
มีใครเจอสิ่งมหัศจรรย์หรือเปล่า
มันมันดูโง่อะไอ้เหี้ย
เจอละ
เนี่ยมันมีมันมีโค้ดหรืออะไรอยู่ในถังขยะด้วยอะ ไม่รู้อะ
โอ้โห
โอ้ย
กูชื่อกุญแจแม่งแม่งแปลกมากเลยเว้ยมันต้องแบบชื่อแบบอะไรเจ็ดเจ็ดเจ็ดเคียนะเพื่อนกูหายไปไหนออกเหรอไม่ใช่
เปิดไม่ได้แฮะมันจะมีกุญแจซ่อนอยู่จริงอะ
โอ้มีตาไม่น่าด้วยเหรอเพิ่งรู้
อืมตอนนั้น
มีดิ ไปหนีผี
วิ่งมาเพิ่งรู้
เปิดใครมีกุญแจเฮียนั่นน่ะ
มีกุญได้กุญแจอันหนึ่งมาแต่ไม่รู้กุญแจอะไรอะมันไม่ใช่กุญแจเปิดอันเนี้ย
เพื่อนมึงก็เอาตัง
มีมีมันมีของแหลมบ้างเนี่ยมันคือว่าฉันต้องการบางอย่างตรงรูปอะกด
อะไร
E อะ ต้องหาของแหลมมาหรือเปล่า
มันเปิดเกย์ได้นะ
เอ้ยเหี้ย
ก็ ต้องหาต้องหามีดหรืออะไรหรือเปล่า มีหรือเปล่า
เยโต
มีใครมีของมีคมหรือเปล่า
น่ะ
ผมต้องการสปาร์ต้านะ
ไม่มีใครเปิดเกย์นี่เลยเฮียโอ้กุญแจอยู่นี่
อะไรคือสี่ห้า
ระหว่างมีคนประตูในอุสเตอร์โอม
มีใครมีสปาร์ต้าหรือเปล่า
อุ้ยทำไมพวกคุณข้ามเรื่อยดีจังอ่ะ
อะไรคือสี่ห้าครับไปเปิด
มันเป็นโค้ดครับ
อะไรคือสีฟ้าครับ
มันคือโค้ดครับ
อุ้ยโค้ดลับเหรอ
แน่นอนครับ
น่ะเปิดไม่ได้ประตูเฮียเนี่ยพูดไปแหละ
อะไรอะไร อะไรกดกดตรงลูกดีขี้เหี้ยอะไรอ่ะพม่างง
มันสามารถดูรูปได้น่ะอุ้ยเปิดได้
ดูฮะนะ
ไหนเอ้าเปิดได้หรอประตูนี้ตอนแรกเปิดไปแล้วนี่
ไม่มีไฟเหรอ
ไปอยู่ข้างนอก
อะไรอ่ะ
นี่กุญแจอีกอันหนึ่งเนี่ยตรงโอ้โห
เอ้า
ไข่ไข่ อาร์ จี บี ก็โอ้
เฉียด
ขอโทษได้ไหม
เปิดได้หรือยัง
เอเอเอ
อุ้ย อุ้ยเปิดได้
วอ เอ เอ
เพื่อนมึงช็อกตายแน่ไอ้เหี้ยอืม
เฮ้ยเก็บกุญแจเอาเพื่อนมึงอ่ะไอ้นี่
มี
อุ้ยแฉลง
มีโน้ตด้วยอะไรอะโน้ตอะไร โอ้
เก็บเองเก็บเองเก็บเอง
ไม่บังกับมีเหี้ยอะไรวะ
เอาดิปื้ม คุณเจอฝูงชนได้แล้วอะไรอะคุณเจอฝูงชนแล้ว
โอ้แล้วมาบังกันนะไอ้เหี้ยกูอยากอ่ะ
คุณเจอผงชนแล้วคืออะไรครับผมไม่เข้าใจ
บังขาแม่มึงกับตา
เมื่อบังกูสัตว์
เปิดได้หรือเปล่าไม่ได้เหรอ
เปิดได้แค่มันบังกูอ่ะ
ไปห้องเดิมไปห้องเดิม
ใช่เหรอ โอ้ ไม่ได้เปิดเหรอวะเนี่ยเอาจริง
เอาเอา ไม่อะไรอ่ะ read
เอามันต้องการไอ้เหี้ยอะไรนะคำสั่งเหี้ยวะน่ะมันต้องการ กุญแจเพื่อเปิดประตูมัน
is no
เอา
ต้าต้าเรามานี่ดีเรามานี่ดิเนี่ยเรามานี่ดิเนี่ยตรงรูปมันกด
มาห้องล่าง
E ได้อะรูปอะ
ไหน
รูปเนี่ยรูปเนี่ยมันกด E ได้
เอาเอา เอารูปหล่น แล้ว
มีอะไรแล้วแล้วใครปิดไฟกันนะอ๋อ
อ๋อมันได้หมดนี่ว่ะ วิ รหัส
ใช่มันคือรหัส
ชิระเบิด
อุ้ยรหัสเหรอเอ้าอย่างงี้ก็ซวยดิ
อะไรอะ
ต้องไปหาสินะและอย่าขอร้องอย่าปิดไฟเถอะขอร้อง มันยิ่งหารหัสอยู่
ไอ้เหี้ย
รรหัสรหัสตัวแรกหนึ่งอะ รหัสตัวแรกหนึ่ง
ตัวแรกหนึ่งใช่ปะ
อืมตัวแรกหนึ่ง
ไหนกูอยากลองมั้งอ่ะ
ตัวที่ห้าสี่
ตัว ตัวแรกหนึ่งตัวที่ห้าสี่ตัวแรกหนึ่งตัวที่ห้าสี่ตัวแรกหนึ่งตัวที่ห้าสี่ ตัวแรกหนึ่งตัวที่ห้าสี่ตัวแรกหนึ่ง
ในถังขยะมีเหรอ เออตัวที่สองสาม หนึ่ง หนึ่งสาม
หนึ่งสามรหัสเหี้ยวะเนี่ย
ต้องหาอีกอ่ะ มันมีห้าตัวหรือเปล่า
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปื้มไปควายปื้มไปสัตว์กูเลือกสิบรอบแล้ว
อืม
ปื้ม
นี่ไงตัวที่สี่ก็ห้าไงโอ้
ง่ายจังเลย
ไอตู้มี คน อีตัวเดาเลยเหรอมันมีกี่ตัวรหัสอ่ะ
เอา หนึ่งสามเลย
ไม่ไปไม่ไปทำเหี้ยอะไรอะปึ๊บ
อ้าปิดไฟอีกอะ
โคตรเออไอ้สัตว์
มันมันมันใส่ได้ล้านตัว
หลบหน่อยหลบหน่อย โอ้โหไปร้านเลยเหรอ
กดไงเข้า
เนี่ย มันมีห้าตัว
ไม่มีใครจำรหัสช่วยผมเลยครับแซดว่ะ
มันก็ ตัวดิ
อ๋อมีห้าตัวเหรอ พี่โฟอันแรกอะไรนะ
อ้าวงั้นก็เกือบครบก็ดิ
อันแรกหนึ่งอันที่สองสาม
หนึ่ง สองสาม อันที่สี่ อันอันที่สี่ห้า
นะฮะ
มันต้องเดาตัวหนึ่งอะยังเหลือตัวหนึ่งอะเหลือตัวที่สี่อะเพราะตัวตัวที่ห้าคือเลขสี่ ต้องหาอีกตัวหนึ่งอะ
ตัวที่สามดิ
ใช่อืมใช่ใช่ต้องหาตัวที่สามไง ขาดอีกอันหนึ่ง แล้วใครเขาชอบปิดไฟตั้งนานแล้วผมไม่เข้าใจ
เอ้าถูกเฉย
เอ้ากดอะไรไปอะ
หนึ่งสามหนึ่งห้าสี่อ้าวไม่มีเฮียเลย
เบอร์
เอาแค่นี้นี่หว่า
เอ้า
โอ้
กุญแจเปิดประตู
เก็บมาได้ไหมอะ
มาหาแม่เหมือนคุยจะเก็บได้และสัตว์
พี่โฟ
กระโดดได้พิษขอร้อง โอ้ ไม่ต้องเก็บอ่ะอันเนี้ย อ่ะ
ไอ้
กูได้
เออ
เปิดดิ
ไม่ใช่
เอ้า
อุ้ย
อุ้ยไอ้ปื้มลืมจ้าปื้ม
วาร์ป
ปื้มพนะ
Akhirnya.
กูเบอร์ไอ้เหี้ย
อุ้ย ชอบหีเอ้าไม่ใช่
แต่ที่สุด
เดิมนี่ได้หว่าไอ้เหี้ย
กลับไปที่ล็อบบี้ วัด
เอ้า
Black Robin เอ้า Room Award Room Normal Award อุ้ย ดำ
จบแล้วเหรอ
เอ้า
ยังดูได้อยู่
เอาไม่ใช่
Run
ดูได้อยู่ดูได้อยู่
run
วิ่ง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 
run run
รอน
run
รอน
run
รอน
เอ้า
รอน
เรื่อย อยาก
คนดำ
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
กอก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 วิ่ง
มันวิ่งเหรอวะ
วิ่งเอวิ่ง
แม่งแม่งว้าไม่ใช่เหรอ
วิ่งดิเอ
ยืนนิ่งทำไมครับ
โอ้
โอ้ จอสแกร์สี่ถึงสี่มากเลยครับ
โดนโดนโดนทานนะตัวดำ
อุ้ย
อุ้ย
ปืน
มีถุงมือเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอา
ฮะ
เอา
ตื่นขึ้นมา
เอามันมาที่เดิมอ่ะ
ฮะ กลับมาที่เดิมเหรอฮะ
เอออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดำ
เบอร์ เรียบร้อยครับ โอเคห้องไม่ทราบ
ราชาใน
ครับ
ห้องที่ไม่ทราบ ห้องไม่ทราบ unknown room
เอาแค่เนี้ย
ห้องที่
เอาจบแล้วเหรอ
ห้องไม่มีใครรู้ It's not over Here more thing I will open.
โอเคแล้วนะครับมันเจอ โจมา
อ้าวจบแล้วเหรอ